ร้องไห้หนักไปหน่อย ก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเลย แล้วก็ไม่เคยมองว่าที่นี่คือห้องของตนเองด้วย นี่เรากลับมาที่ห้องของตัวเองแล้วสินะ ในที่สุดก็มีคนยอมรับในตัวตนของเราซักที ตอนที่เรารับรู้ได้อย่างชัดเจน พวกเขาไม่ทอดทิ้งเรา แม้เราจะทำเรื่องที่ผิดพลาดลงไป ซ้ำยังมอบความรักอันที่ไร้เงื่อนไขให้แก่เราอีก ไม่นึกเลยว่ามันจะทำให้นายอกเต็มเปี่ยมและสบายใจขนาดนี้ มาค่ะคุณหนู เดี๋ยวฉันช่วยแต่งตัวให้ เมงุมิน นับจากนี้พี่คงใช้ชีวิตในฐานะเซลีน่าจริง ๆ แล้วล่ะ จะไม่ลังเลหรือหวาดกลัวอีกแล้ว เซลีน่า งอนซะแล้ว ไม่แปลกหรอก เขาเป็นห่วงเราแทบตาย แต่เรากลับอาศัยจังหวะที่เขาไม่อยู่กระโดดลงมาจากหอนาฬิกา อีกนานมั้ยนะกว่าเขาจะยอมยกโทษให้เรา ถ้าเจอกันคราวหน้ายังไม่หายโกรธค่อยขอโทษแล้วกัน ลูคัส ถ้านายโกรธแค้นน้องสาวฉันละก็ รับรองว่าไม่ตายดีแน่ เอาน่าไปไกลเลยไอ้คนคลั่งน้อง เฮ้ย ฉันไม่ได้โกรธแค้นเธอหรอกนะ แปลก ไม่ถูกใจของหวานหรอคะ ให้เอาอย่างอื่นมาเปลี่ยนมั้ยคะ นี่ก็ฟื้นมาตั้งหลายวันแล้ว ทำไมยังไม่โผล่หน้ามาอีก คุณหนู เจน เอเดนล่ะ เอ่อ เอ่อ เอเดนหรอคะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรอ อย่าบอกนะว่าถูกลงโทษเพราะเรา ในตระกูลดยุคไม่น่าจะมีใครทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้กับเขานี่ หรือว่าเราจะคิดตื้นเกินไป รู้งี้ตอนที่ฟื้นขึ้นมาน่าจะแก้ตัวให้เขาเป็นอย่างแรก คุณหนู ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณหนู เอเดนไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ หรอ ตกใจหมดเลย โดนลวกตรงไหนหรือเปล่าคะ ทำไมเขาไม่มาตรงนี้ล่ะ เอ่อ คือ หลังจากที่คุณหนูฟื้นขึ้นมาได้ไม่กี่วัน เอเดน ไม่ ขอโทษนะ คุณหนู ทุกครั้งที่ปิดตา เหตุการณ์นั้นจะวนกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ช่างเป็นฝันร้ายที่โหดเหี้ยมเหลือเกิน แต่ก็สมควรแล้วล่ะ ดันดีใจเหมือนคนบ้าโดยที่ไม่รู้ตัวว่าถูกหลอกใช้ ที่จริงคุณหนูก็แค่พาเราออกไปข้างนอกเพียงเพื่อจะหาโอกาสจบชีวิตเท่านั้นเอง มาคิด ๆ ดู มันก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอื่นแล้ว น่าสมเพชจริงๆ เอเดน ท่านดยุคเรียกไปพบน่ะ ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงสินะ